เฒ่าเอ้ย พลูเฮางามงาม
โทรมา
ก็ว่ามันคักอยู่นั่นล่ะ รอบนี้หลายๆ
ยาย ยาย
หยัง
เจ็บท้องมา ข่อยไปจักบาดก่อนเด้อ
เจ็บท้อง
เออ เออ เจ็บ ถ่าข่อยอยู่นี่แหละ เดี๋ยวข่อยไปบาดเดียว
เออ เออ นี่เขาแฮงสั่งหลาย ฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อ
ฮัลโหลหล่า อู้ เออ จะฟ้าวเด้อ จะฟ้าวเด้อ เมียอ้ายมันบ่ทันได้ปล่อยได้วาง ให้เมียอ้ายมันปล่อยมันวางซะก่อน อ้ายสิไปแต่งไปแปลงดอก ให้เมียอ้ายมันไปซะก่อน แม่น จะฟ้าวเอาผัวหนีจากอ้ายเด้อหล่า อ้ายฮักเจ้าอยู่ ถ่าอ้ายซะก่อน แม่น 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 ให้เมียอ้ายมันปล่อยมันวางอ้ายซะก่อน อ้ายสิไปหาดอก เอาคักๆ โลด แม่น แม่น ให้เมียอ้ายมันไปซะก่อน ให้เมียอ้ายมันไปซะก่อน อ้ายสิไปแต่งไปแปลง ให้มันสมหน้าสมตาพุ้นล่ะ แม่น แม่น หล่า ถ่าอ้ายก่อนเด้อ อย่าฟ้าวเอาผัวหนีจากอ้ายเด้อ อ้ายฮักเจ้าเด้อหล่าเด้อ ฮักตัวผู้เดียวนั่นล่ะ โอ้ย บ่ฮักดอกเมียนั่น เฒ่าก็เฒ่า เหี่ยวก็เหี่ยว บ่ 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 บ่ทันโดนดอก เดี๋ยวมันก็ไปแล้ว แม่น อ้ายสิไปแต่งไปแปลงดอกอีหล่า อ้ายฮักเจ้าเด้อ มื้อนี้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อหล่าเด้อ จ้า อย่าฟ้าวเขียวอ้ายเด้อหล่าเด้อ ถ่าซะก่อน แค่นี้ล่ะ แค่นี้ล่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ กำลังเก็บพลูดีๆ ก็ได้ มันเจ็บท้องอีหยังยามนี้ อู้
ไคแน่แล้วไปเฒ่า
ไคแน่แล้วยาย ไคแน่แล้ว
โอ้ติ โอ้ย เอา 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 ฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้ว
เก็บเอาใบ
จะไปเคิกดูหลายมันสิบ่แล้วจักเทื่อ เจ้านี่ก็เลย
เก็บเอาใบแก่ๆ หน่อยเด้อ อีหยังอีกเนาะ โอ้ คือเป็นสีว่ายาย มื้อนี้ข่อยกินหยังวะ ข่อยเจ็บท้อง ข่อยไปเข้าห้องน้ำอีกจักบาดก่อนยาย
เอ้า เจ็บท้องติ
เออ เออ เจ้าเก็บถ่าข่อยโลด
อิหยังข่อยเจ็บท้องดู เจ็บท้องได้แท้หึ
ฮัลโหลหล่า จะฟ้าว จะฟ้าวเขียวอ้ายหลาย เมียอ้ายบ่ทันได้ปล่อยได้วาง แม่น ถ่าอ้ายซะก่อน ถ่าอ้ายซะก่อน อ้ายฮักเจ้าผู้เดียวนั่นล่ะ แม่น แม่น บ่ตั๋วดอก อ้ายบ่ตั๋วดอกหล่า อ้ายสิไปแต่งไปแปลงให้มันสมหน้าสมตาพุ้นล่ะ เออ เมียอ้ายมันบ่ทันได้ปล่อยได้วาง ให้มันเมียอ้ายมันปล่อยมันวางอ้ายมื้อใด อ้ายสิไปมื้อนั้นล่ะ เอาคักๆ เอาคักๆ ให้มันหนำใจเลยล่ะ แม่น อีหลี เออ จ้า จ้า จ้า
มาจอบคุยกัน
จ้า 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 อุ้ย จะแม่นมันเหนียวมันหยาบซะเมียอ้ายนี่ คักอีหลีเด้เดี๋ยวนี้ ถ่าอ้ายก่อนเด้อหล่าเด้อ เออ อ้ายสิเอามูลมรดกอ้าย เมียอ้ายนี่ล่ะ ไปแต่งตัวนี่ เอาให้มันคักๆ แน่ๆ เลยเนาะหล่าเนาะ เฮาก็สิได้ไปอยู่นำกันคักๆ ให้มันหนำใจเลย มื้อใดเมียอ้ายมันปล่อยวางอ้าย อ้ายสิไปแท้ๆ ล่ะ อ้ายบ่อยู่ดอก เปิดเบียร์มันหลายเมียนี่ โอ้ย จักแนวใด จ่มกะดุ ปากกะดุ ใส่กะดี โอ้ย จักแนวใด
หอกโง่ย หือ มึงมาจังได๋ก่อหือ มึงมาจังได๋ก่อ มึงลุกขึ้นมากะนะ มึงมาจังได๋ก่อ บัดใดมึงมา มึงเจ็บท้อง มึงบ่แม่นเจ็บท้องติเนี่ย มึงมาลักคุยกันติ มึงมาลักคุยกันกับผู้สาวเก่ามึงติ ป๊าด มึงเห็นกูเป็นหยัง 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 หือ มึงยังค่อยคักค่อยแน่มานั่น บักเฒ่า หือ
มาหลีอยู่ปานใดก็เห็น
หือ มึงคิดว่ากูเป็นหยังน่ะ มึงยังค่อยสิมาคุยกันกับผู้สาวเก่า หือ กระดามึงคักมึงแน่แต่หือ กูสิคุยกับผู้บ่าวเก่าผัวกูกันล่ะ ฮัลโหลอ้าย เจ้ารอโลด เจ้ารอมื้อโลด ข่อยสิไปอยู่นำเจ้าบ่เกิน 3 มื้อ ข่อยฌาปนกิจผัวข่อยก่อนเด้อ ข่อยเอาผัวข่อยเข้าเมรุเรียบร้อยปุ๊บ เฮาไปสวรรค์กัน ไประเริงรักกัน ข่อยจะเอามันเข้าฌาปนกิจมื้อนี้ล่ะผัวข่อยอะ จังใดจังใดเจ้ากับข่อยก็ได้อยู่นำกันแท้ๆ ล่ะ หยุด จะไปบักเฒ่า จังใดเฮาก็ได้อยู่นำกันแท้ๆ ล่ะ จังใดก็ได้อยู่แท้ๆ ข่อยบอกเจ้าไว้เลย ผัวเก่าข่อยนี่มันสิเบิดบุญภายในมื้อนี้ล่ะ ข่อยบ่จ่งมันไว้ดอก แล้วเจ้ากับข่อยมาเจอกันเลย มูลเจ้าหลายๆ มูลข่อยหลายๆ ข่อยจะมาสมทบใส่กันเลย เอาคักๆ ล่ะเฮาบัดทีเนี่ย กูได้แท้ล่ะผัวใหม่อะ มานี่ จะฟ้าวไป กูสิได้ผัวใหม่มื้อนี้ล่ะ เจ้าถ่าอยู่หั่นเด้ออ้ายเด้อ บ่เกิน 3 มื้อเด้อ เจอกันเด้ออ้ายเด้อ ข่อยสิเปลี่ยนที่นอนใหม่ๆ เลยล่ะ เอาบัดนี้